เหมือนไก่นะ น่าจะอร่อย ถ้าไม่บอกว่าเป็นเนื้อจระเข้ก็ไม่รู้อีกครับ เหมือนเนื้อไก่แต่เหนียวกว่า
ให้นึกอย่างนั้นได้ครับ
ผมว่าถ้าคนชอบกินกับแอลกอฮอล์นะ น่าจะเข้ากันได้ดีนะ
ครับ
ถ้าไม่บอกว่าเป็นเนื้อจระเข้ก็ไม่รู้อีกครับ คือมันไม่นุ่มแบบละลายไปนะครับ แต่ว่า มันให้เคี้ยวเนื้อจระเข้แดดเดียวนะครับ อร่อยมากครับ โอ้โห คือผมเห็นตั้งแต่ก่อนเข้ารายการแล้วมันน่ากินมากนะ
เนื้อจระเข้เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเนื้อที่เพื่อสุขภาพ
ครับ
คนโบราณก็นิยมทานเพื่อบรรเทาอาการหอบหืดภูมิแพ้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเนื้อจระเข้เนี่ยมันมีหลายส่วนนะครับ ส่วนที่สามารถที่จะนำมาทำอาหารได้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบริเวณโคนหางรวมถึงลำตัวด้วยนะครับ
ครับ
โคนหางกับลำตัวเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะเรียกว่าเนื้อสันในนะครับ ส่วนที่ดีที่สุดเรียกว่าเนื้อบ้องตัน อันนั้นจะอยู่ในโคนหางเลยวันนี้แข็งสักหน่อย อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าเนื้อเขาสีขาวนะครับ เนื้อจระเข้เป็นเนื้อสีขาวนะครับ หรือว่าฝรั่งเรียกว่าไวท์มีท
ครับ
จะมีคอเลสเตอรอลต่ำ มีไขมันต่ำ แต่มีโปรตีนสูง ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นที่นิยม แล้วที่สำคัญมันไม่มีกลิ่นเลย คือไขมันของเขาเป็นไขมันที่ดีนะครับ อันนี้ผมต้องเน้นหน่อย เพราะว่ามีโอเมก้า3สูง
ไขมันก็ดีด้วย
ใช่ครับ
ครับ คือผมไม่พยายามจะมองไม่มองส่วนหัวมันนะฮะ <laughs> ไอ้ส่วนหัวเนี่ยคุณผู้ชมดูใกล้ๆตรงนี้ก็ได้ครับระหว่างที่เฮียนี่ตอนเฮียสิทธิ์แล่ดูภาพนี้เนี่ยเหมือนปลาเผาเลยฮะแทบจะไม่รู้สึกนะ ตอนนี้ในตลาดกิโลเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่70 บาทครับ
โอ้
เป็นเนื้อเราเรียกว่าเนื้อตัดแต่ง
ส่วนที่ถูกที่สุด
ชิ้นจะเล็กหน่อย
ครับ
ครับรองลงมาก็จะเป็นซี่โครงอ่อน ก็จะอยู่ที่ประมาณ100 บาท สูงขึ้นไปอีกก็จะเป็นเนื้อหางละทีนี้ หรือว่าเนื้อลำตัว
บ้องตันเนี่ยที่บอกเนี่ยอร่อยที่สุด
ใช่ครับ 200-300 บาท ดังนั้นเรามีช่วงราคาแล้วแต่ชนิดของเนื้อเลยนะครับ 70 บาทก็จะถูกกว่าเนื้อหมูละใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิด 200-300 บาท หรือ 400 บาทก็ตามเนี่ย เกรดส่งออกฮะ
แต่ความอร่อย
ก็จะแพงกว่า
รสชาตินุ่มเหนียวมันก็จะไม่เท่ากันมันก็เหมือนเนื้อสัตว์ทั่วไปส่วนมันก็จะมีส่วนที่ถูกที่สุดส่วนที่แพงที่สุด
คล้ายๆกัน ใช่ครับ